หญิงรฐาเผยนิสัยจริง ตั๊ก บงกชไม่สนเจ้าสัว คงจะรู้จักกันดี เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรสำหรับนักแสดงสาวสุดสวย ตั๊ก บงกช เบญจรงคกุล ที่ตัดสินใจเข้าสู่วงการบันเทิง เพราะต้องการที่จะหาตังมาเลี้ยงครอบครัว ต่อมาตั๊ก บงกชได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิง เมื่อปลายปีพุทธศักราช 2555 จู่ๆก็ประกาศแต่งงานกับนายบุญชัยเบญจรงคกุล ประธานบริษัทค่ายโทรศัพท์ ซึ่งมีอายุมากกว่าหลายปี และมีน้องข้าวหอมเป็นโซ่ทองคล้องใจ หากย้อนกลับไปญาญ่าหญิงขอเคลียร์ตั๊ก บงกชกลางรายการ โดยยอมรับว่ามีปัญหากันนิดหน่อย แต่น่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่า หลังจากมีข่าวว่าหญิงรฐาโพงาม กับตั๊ก บงกชคงมาลัย เกิดเขม่นกัน เนื่องจากต้องการชิงตำแหน่ง จนทางฝ่ายญาญ่าหญิงได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า เรื่องมีปากเสียงกันก็ต้องมีบ้าง แต่มีอะไรจะเรียบเคลียร์กันทันที ล่าสุดได้มีข่าวว่าตั๊ก บงกชและญาญ่าหญิงได้รับเชิญมาร่วมรายการ ทั้งนี้ญาญ่าหญิงได้อธิบายด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า พอดีมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอยู่ และไม่มีโอกาสได้คุยกันจริงๆ ได้คุยกันผ่านทางข่าวผ่านคนอื่น ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ แล้วไม่ได้เจอกันมานานมากแล้ว วันนี้ก็ตั้งใจว่าอยากจะคุยกับตั๊ก บงกชให้เข้าใจกัน เพราะไม่มีโอกาสได้ยกหูโทรหาเขาเลย อันนี้หญิงก็ผิดเองที่ไม่ได้ยกหูคุยกับเขา จริงๆก็มีคนกลางช่วยเคลียร์กันให้แล้วระดับหนึ่ง แต่อยากจะคุยกับเขาเองมากกว่า การคุยผ่านตัวหนังสือหรืออะไรก็ตาม บางทีมันแปลความหมายไปกันคนละอย่าง ด้านตั๊ก บงกชก็อธิบายด้วยเสียงเรียบนิ่งว่า จริงๆไม่มีอะไร จากเรื่องที่ทำให้เราไม่เข้าใจกัน ตั๊กรู้สึกว่าหญิงคิดมาก บางทีอยู่ในกองถ่ายตั๊กไม่ได้ยิ้มให้ไม่ได้ทักไม่ได้คุย หญิงก็จะหาว่าเป็นอะไรแล้วเก็บไปคิด ซึ่งตั๊กไม่รู้เรื่องเลย การที่เราคุยกันผ่านภาษาพูดหรือภาษาเขียนมันไม่เหมือนกัน และถ้าเราจะคบกันต่อไปก็ไม่อยากให้หญิงคิดมาก แต่สถานการณ์ดูน่าจะหนักกว่าเดิม เมื่อทั้งคู่ต่างพูดถึงเรื่องการสนทนาผ่านทางข้อความ โดยญาญ่าหญิงบอกว่าตั๊ก บงกชใช้คำแรงมาก มีทั้งมึงกูและอื่นๆอีกเยอะแยะเต็มไปหมด ซึ่งตั๊ก บงกชก็ได้โต้ว่าปกติพวกเราก็พูดกันแบบนี้อยู่แล้ว มันมีอะไรที่แรงกว่านี้ จนญาญ่าหญิงยกประโยคที่ตั๊ก บงกชใช้คำพูดประมาณว่า กูมีของดีของกู มึงมีดีของมึง จนทำให้วูดดี้ต้องรีบเบรกทันที